สวัสดีพี่ๆค่ะ เบาหน่อยพิวเบาหน่อยสวัสดีพี่ๆก่อนน้องสวัสดีพี่ๆก่อนสวัสดีพี่ๆเนี่ยสวัสดีค่ะ น้องให้ป้ามีลูกได้ยัง ขอให้ป้ามีลูกได้ไหม
เพลง
น้องคุยกับป้าก่อนให้ป้ามีลูกได้ยัง
คน
ไม่ได้เขาไม่ให้มีเห็นไหมพี่พี
มีมีลูกได้ยัง
ขอมีได้ไหมมีลูกได้ไหม
ได้ ได้พยักหน้าก่อน
เขาไม่ให้มีเขาบอกแล้ว
พยักหน้าก่อน
ขอมีลูกได้ไหม
เอ้ามีลูกมีลูก
เห็นไหมเชื่อยังขอรอบที่แล้วก็ไม่ ฮะ
มีพี่ได้ไหมหนูต้องบอกว่ามีพี่ได้ไหม
มีน้องได้ไหมขอมีน้องได้ไหม ขอมีน้องได้ไหม ไดโนเสาร์
นี่
นี่ไงไดโนเสาร์ลูก
ลูกพ่อหนูก็เป็นลูกหนูเหมือนกัน ถ้าฉันเป็นไดโนเสาร์พ่อหนูก็เป็นลูก
มีน้องไหมมีน้องได้ไหม
เขาถาม
เรียกคิวไดโนเสาร์
ไม่มี
มีพี่ได้ไหมมีพี่ได้ไหม
ไม่ให้มีเขาไม่ให้
แล้วมีมีใครได้บ้าง มีใครได้บ้าง มีใครได้ไหม ฮะมีใครได้ไหม
มีเธอ ป้าบุ๋มมีลูกไหม
หยุด
มีเธออ๋อเอาใหม่มีเธอลุงพีชจะมีลูกแล้วนะโอเคไหม มีเธอมีเธอลุงพีชจะมีลูกแล้วโอเคไหม
ไม่ได้กอดใหญ่เลยเอวสอนลูกไงจะเอาใหม่สิ เนาะ ไม่ใช่
เฮ้ยอย่าไป
ให้
มีเธอ
เงียบเงียบ
มีมีป้าบุ๋มมีลูกไหม ป้าบุ๋มมีลูกไหมเดี๋ยวให้ป้าบุ๋มมีลูกไหม
ให้มีได้ไหมขอขอมีนะ
ขอเหรอ
ป้าก็ขอขอมีได้ไหม
ไม่เคยทำได้
ไอ้ใหญ่ใหญ่
ยังเลย
เอาใส่ท้องป้าบุ๋มแล้วใส่ท้องป้าบุ๋ม ใส่ท้องป้าบุ๋มเออ
หญิงอ่ะ
หน้าบ้าน
มีลูกได้เฮ้ยเฮ้ย
เพราะว่านี่ไงลูกช้าเขาว่าอย่างเงี้ย
พี่พีชช่วยด้วย
อะไรหรอ
เขาจะเอาปอดยัดเข้าไปแล้ว
เขาเห็นบุ๋ม
เขาไม่ให้หนูมีลูกอ่ะ
มีไม่พอ
เขาบอกว่าต้องถามว่าเอาเพื่อนไหม
เอาเพื่อนไหม ไม่เอาเลย
เอาเพื่อนไหม
อยากไปคนเดียวเหรอ อยากไปอยากไปเด็กคนเดียวใช่ไหม
ได้ค่ะฝากคุณกัสแตน
ใช่
ท้องป้าบุ๋ม
ไม่ฟังนะอยากเป็นเด็กคนเดียวใช่ไหม
อยากเจอพีทน้อยไหม
ไม่ เขาไม่เอาอะทุกคนทำยังไงอะ
อยากอยากเจอแก้มพีทไหม
แสดงว่าน้องจะมาหาป้าบุ๋มแล้วเพราะว่าเธอดันไม่ให้เอา
เขาบอกว่านี่คือลูกอิดเดี๋ยวลูกกบมาแน่
ยังไงก็
เจอแล้วลูกอิดต้องรอมีเธออนุญาตแล้ว
ยังไงก็รักมีเธอเห็นไหมรักมีเธออยู่แล้วไม่ใช่ไม่รัก พี่พี่กดให้หน่อย
เขาบอกว่ามาแน่รอบนี้ พี่เอ้ยมีเธอลุงพีชจะมีลูกแล้วดีใจไหม ดีใจไหม
ใจ
ดีใจ
ยังยังไม่มี เหมือนเต้าขาวนะ
ไม่ก็ลองพูดแบบนี้ไง
งั้นของั้นขอมีลูกได้ไหม
ป้าบุ๋มมีลูกแล้วดีใจไหม
อุ้ย
เอาตายห่าละ
มีเธอจะเอาอะไรคะ
คิวฉันว่าแปลก บิวฉันว่าแปลก มีเธอเนี่ยไม่ยอมให้มีแต่รอบที่แล้วละ
อันนี้ไม่เอาเอาไม่ได้มีเธอต้องโน้นก่อนดูในโน้นก่อนลูก
มีคนมาแล้วคิว สั่งทิ้งมันเขียวนี่ไปบอกเร็ว
บล็อกก่อน
สวัสดียัง
อ่ะทักทายคนดูกันดีกว่ามา
มายัง
ไลฟ์พี่เจนมาแล้วเขาบอกคิว
มา
ก็บอกแล้วว่าเขาแก้ได้
ใช่เพราะว่าตอนนี้เขาทำยอดให้ TikTok น่าจะดูแลเป็นแบบ
พิเศษเหรอ
ใช่
ยา
เอาอะไรอะลูกเอาเขางอแงแล้วอะ
ให้มาบุพูดมา
คิวเขางอแงแล้วอะ หืเป็นไรอะอาการมันเป็นยังไงหรือเขา
เจนมาแล้วป่ะ
เอาไม่ได้อ๋อเอานี่เหรอ
ง่วง หรือเขาง่วง
เอานี่เหรอ
ฮะหรือเขาง่วง
เอาอะไรคะ
มีเธอง่วงไหม
น้องจะมาเลยงอแง
ก็อาจจะใช่
ไม่ได้เหรอ
เอาอะไรคะ
แม่อย่าเอาเล่นบัวสิ
ไม่เอาแล้วเอาอะไรล่ะคะ
ขายาว
ไหน
แม่ให้
มาก
เต้นสิเต้นสิอ่ะนุ่ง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 นิ่ง
เล่นบัว
มาไหนไหนดูดิอ่ะ
พี่พีไปไหนอะคะ
ทำจ้ะ
อ่ะ
ทำอาหารค่ะ
หรอ
ต้องบอกรักมีเธอก่อนดึงครับปะ
เดี๋ยวไปทางโน้น
ดึงออกเหรอ
ไม่เหยียบมาทางนี้สิ
โอเค
อ่า
ลดเลย
อาหารเราวิ่งแล้วเราก็กินแค่นี้เหรอ
ฮะ
ทุกคนขอจอขอใจกดพี่พี่ขอแชร์ขอใจหน่อยค่ะ
ขอแชร์ได้ไหมครับ
กระหล่ำเผือกมันไม่ดีไม่ใช่หรอ
เฉพาะคนเป็นไทรอยด์ค่ะ
มีเธอให้เพื่อนมาเล่นได้ไหม ไม่ได้
ขอแชร์ขอใจหน่อยแม
ไม่เธอ่
จริง
เราจะมีเพื่อนเยอะแยะเลยดีใจไหม ดีใจไหม มีเธอเราจะมีเพื่อนเยอะแยะเลย ดีใจไหมคะ หืม ดีใจไหม เห็นไหมดีใจแล้วมีเพื่อนเยอะแยะ
เข้าใจเรื่องแล้วค่ะ
ไป
หยุดสิ ไม่ได้ค่ะนั่นของป้าน้องเล่นไม่ได้ถ้าป้าให้เล่นถึงเล่นได้ค่ะ เข้าใจไหมลูกเนาะเก่งมากงั้นเดี๋ยวป้าให้น้องเล่นอันนี้แทนเพราะนั้นเป็นเหรียญมันไม่สะอาดโอเคงั้นป้าให้นี้น้องยืม
เราฝึกเด็กหนึ่งขวบแบบ
โอ้ยใจแชร์น้อยมากใจน้อยมากน้อยใจแล้ว
เล่นก่อนขอบคุณค่ะ ไป
กำลังปล่อยอ่ะ
อันนี้กิ้งตาได้ลูกกิ้งดิ กิ้งตาเออกิ้งตา
อาหารมื้อเย็นของเราทุกคน อุ้ย
อันนี้คือพี่พีชนี่จริงๆเหรอ
ทำไมอ่ะ
ดูแลสุขภาพเหรอครับ
เปล่าพี่อยากกิน
อ่ะเอาไป
หนูอยากเป็นแบบพี่พีชอ่ะหนูจะได้ไม่
เช็ดด้วยจ้ะ
ทำไมอ่ะ
ต้องเสียยาฆ่าไง
เช็ดด้วยค่ะ
กดใจกดแชร์แม่ขอแชร์หน่อยมา
อืม
เปิดการมองเห็นหน่อย
ทำไมอ่ะการกิน
ลงต้องไปเดินข้างล่างไหม
การกินผักไม่ดียังไงอ่ะ
ดีค่ะดี
เดินข้างล่างไหม
แต่เห็นพี่พีชหิวตั้งแต่เมื่อคืนแล้วแล้วพี่พีชก็กินแค่
เบื่อยัง มา
ปลาทะโล้
เดินไป
กินปลาทะโล้ตั้งแต่เมื่อวานแล้ววันนี้ยังกินผักอีกมันน่าสงสาร
มานี่ก็ได้มา
เอาเขาไม่ปล่อยแล้วอ่ะไปเดี๋ยวไป
น่ะ
ปล่อยไหมมาหายาก่อนมา
ไม่ไปแม่เขาจิกหนู
ต้องมาต้องไว้ห้องนี้ก่อน
ไม่เป็นจริงเนาะ
ไม่ได้กินแต่มี
ทุกคนไม่กินเลย ขอกินข้าวไปด้วยนะ
เห็น
โอ๊ย
เขาแกล้งใช่ไหม
ยาแล้วได้ยัง
ทุกคนใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับตอนนี้เรามีทั้งหมด หกสิบเจ็ดแชร์นะขอร้อยแชร์ได้ไหม
โอ๊ยตะคริวจะกินนิ้ว พี่พีทอ่ะลองจะอุ้มดิ
ฮะกินผักไหมคะ เอาไหม
ลองจะอุ้มหน่อย
ขออุ้มได้ไหมมาอ่าอ่านี่พี่
แม่
จ้ะ อ๋ออ่ะดู คือ
ก็อาจจะยัง
เกินไป
แม่ดีชวนไม่เอา
เออ
อ่าเย็นเย็นเย็น
อันไหนลูก
จะเอาของบุ๋มอีกแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ไม่ได้ลูกอันนี้ก็ไม่ได้
อย่ายื่นสิ
ทานโปรตีนด้วยค่ะพี่พีชกินอะไรน่ารักอ่ะแม่ยังไม่ถึงร้อยแชร์เลย
ไม่ได้เลยไม่ใช่ของของเรา เอาไหนคะเนี่ยเหรอไม่ได้ค่ะไม่ได้ทำงานก่อนอนุทำงานก่อน
กี่นาทีแล้ว
ไม่ได้ทำมีเธอไม่ได้ทำ
อ่ะโอ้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 อ่ะอ่ะมีเธอ สวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะ
สวัสดีสามรอบแล้วพี่เธอบอก
อ่าไม่ได้กินไม่ได้
แล้วพี่ทำแบบนั้นเด็กได้ยังไง
ทำไมอ่ะ
ไม่น่ารักแบบนี้นิสัยไม่ดี
เออยิ้มเลยแอบยิ้มเลยนะ แล้วลุงพี่ดุดุยิ้มดีใจเหรอ
เดี๋ยวเปิดดู
ใครแกง
พี่เบียร์
ไม่ค่อยไม่ค่อย
ไปแล้วเหรอ
ไม่เล่นโทรศัพท์ เล่นโทรศัพท์ยังไม่ได้ความจริงชุดเหรอจำไม่ได้แต่ว่าความจริงมันมีโบมันเลยนะมันมีดอกกุหลาบตรงนี้แต่ว่าทำดอกกุหลาบหาย
ไปแล้ว
วันนี้เราตอนเดินทางวันนี้เพิ่งกลับมาจากเชียงใหม่กัน
เข้าไปที่
ฮัลโหลดิฮัลโหล ไม่ได้ลูกไม่ได้ไม่ได้นะนี่ มันเป็นไมค์
ทุกคน ใครเข้ามาฝากแชร์หน่อยนะครับ
เดี๋ยวมันพัง อยากเล่นอย่างอื่นได้ไหม อ่ะเปิดฝานี้เปิดฝานี้ เปิดฝานี้ เปิดอย่างนี้ เอ๊ะ
น่ารักอ่ะ
อะไร
เด็กหนึ่งขวบอ่ะ
ไม่นี่ไม่ใช่หนึ่งขวบกี่ขวบคะมีเธอกี่ขวบ ฮะ มีเธอกี่ฮะ
ขวบครึ่ง
กลัวอะไรนะ
ขวบแล้ว เดือนเดียวก็สองขวบแล้ว
กี่ขวบนะมีเธอกี่ขวบ ป๊าป๊าบอกว่าสองขวบจริงป่ะจะสองขวบจริงไหม
เดี๋ยวพอสองขวบอะไวทองแล้วนะเด็กอ่ะ
มีเธอจริงไหม มีเธอกี่ขวบ กี่ขวบ กี่ขวบ คุยกับเด็กก็ยากเหมือนกันเนี่ย
อืมเขาโฟกัสยังไม่ได้อะ
ห้องน้องมีเธอของเล่นเต็มเลย
เออ
ใช่เหรอเขารู้ได้ยังไง
ลงที่ไฟ
ใช่แล้วอุ้ย
อืมทำห้องในห้องอ่ะ
หล่อเราเยอะมากไหมคะ หรอกี่ชิ้น
เออดูทำหน้าทำหน้า
ละเมิดสิบนาที
เอา
เพราะเด็กปะ
มีเด็กเนี่ยเลย
ไม่ใช่
TikTok
ใช่ เพราะมีเด็ก
ตายละ
เพราะมีเด็กเป็น primary focus มันเลยบล็อกสิบนาที
ก็ไม่ต้องกดแย้งสิก็กดตกลงไปสิ แต่พอกดมีเด็กพอไอ้นั่นปุ๊บพอมันละเมิดปุ๊บมันขึ้นคนแทนนะ
อืม
เป็นช่อง target เด็ก
ไม่เป็นไรนะมีเธอออกมาลูก
อ่ะแม่ระหว่างนี้ขอจอขอจอยหน่อยนะคะ TikTok โดนละเมิดแล้วสิบนาทีนะ สิบนาที
ใจ ลงได้ยัง ชิวบอกว่าล็อกบล็อกไม่ดีเลยชิว บล็อกทำไมชิวเร็วบล็อก อุ้ย อุ้ย อ๋อเขาให้มันปิดปาก
ไม่ให้ป้าพูดหยุดพูด
ไม่เขาบอกว่าจู้จู้คือบุ๋มไม่อยากพูด อะไรนะ พีททำไมคะ
พี่จะพูดนะชิว
ปิดปาก
มีเธอแล้ว
กี่โมงแล้วลูก ฮะ ทุ่มยี่สิบห้าเอออีกห้าที
เหมือนให้หยุดอะหยุด
จะไปแล้ว
พี่ทำเป็น
ต้องไปแล้ว
ครึ่งชั่วโมงไม่ไม่ถึงว่าห้าทีไปแล้วไม่เกินห้าที
โอ๊ยไม่เดินไม่ยืนไม่อะไรเลยแล้วใครจะไปอุ้มไหวตัวอย่างกับหมีอะ ตัวอย่างกับหมีแล้วใครจะไปอุ้มน้องไหวอะพี่มายืนเป็น
อ้าวเราโดนละเมิดสิบนาทีแต่ว่าคนขึ้น
พี่ยืน พี่มาเป็น background มาเป็นไอ้นี่ข้างหน้าหน่อย
เป็นอภินิหารจากการกดใจนะคะทุกคนขอบคุณมากเลยนะ
หมดแล้วอะ เต้าเลย
บุ๋มใช้ทุกวันไหมคะพี่มุกถาม
ทุกนาที
เพราะ เพราะบุ๋มมาเออเพราะบุ๋มใช้ทุกวินาที
อะไรบุ๋มอะอ๋อจ้า งั้นบุ๋มมีลูกได้ยัง
เอาอะไรอ่ะ
คนขึ้นสามพันขายเลยค่ะ
ให้บุ๋มมีลูกไหม
อีกหนึ่งนาทีครับ
บุ๋มมีลูกได้ยัง
ครบยี่สิบเหรอคะ
เขาเป็นไรอะ เอาอะไร
จะเอาอะไรไม่รู้เมื่อกี้เหมือนจะหยิบอะไรไม่รู้จะเอาอะไร
หมดแล้วบอกเฮีย
เอาอะไร
เข้าเลยอ่ะ กดมาน้อยไป
เอาหล่น
อ๋อนี่เหรอ